การสร้างฟังก์ชันนะครับหรือ procedure เนี่ยเป็นหลักการสำคัญพื้นฐานอีกอย่างหนึ่งของการเขียนโปรแกรมที่ทุกคนจะต้องทราบไว้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขอสาธิตนะครับผ่านทางตัวอย่างนี้ สมมุติว่าเราต้องการที่จะวาดรูปทรงเรขาคณิตนะครับแบบนี้นะครับสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วก็ห้าเหลี่ยม เนาะโดย กำหนดว่าให้วาดภายในการทำงานครั้งเดียวเลยนะครับ <coughs> ก็ จะขออนุญาตต่อยอดจากตัวอย่างก่อนหน้าที่เราสร้างโปรแกรมไว้แล้วนะครับว่าเรามีบล็อกคำสั่งช่วงที่บอกว่าให้วาดรูปทรงใด ๆ ได้นะครับ โดยมีตัวแปร 2 ตัว angle นี่ก็คือตัวบอกว่าจะวาดรูปทรงกี่เหลี่ยม เนาะ3 4 5 นะครับ แล้วก็ length ก็คือความยาวของแต่ละด้าน อันโปรแกรมนี้เราทำไว้แล้วนะครับ ฉะนั้นถ้าสมมติว่าผมลองวาดดูนะครับ ตอนนี้กำหนดไว้ว่า angle เป็น3เนาะสั่งให้มันทำงานนะครับ มันก็จะวาดสามเหลี่ยมออกมา เพิ่มเป็น 4 มันก็จะวาด 4 เพิ่มเป็น 5 มันก็จะเป็น 5 ทีเนี้ย ตัวอย่างแรกของฟังก์ชันนะครับ ผมก็จะขอ ยกตัวอย่างโดยการ บอกว่าผมอยากที่จะยุบรวมนะครับ เจ้าบล็อกตัวนี้ นะครับ ผมขอบอกว่าตอนนี้มันเกะกะสายตานิดนึง ถ้าเกิดสมมติผมต้องวาด 3 รูปนะครับเรียงกันเนี่ย ผมอาจจะต้อง duplicate ผมอาจจะต้อง duplicate นะครับ เพื่อทำ3ครั้ง เนี่ยอะไรเงี้ยโค้ดนะครับแบบนี้มันจะเริ่มรกนะครับตา เพราะว่ามันโอมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ซึ่งก็เป็นโอกาสที่เหมาะเลยนะครับ ในการที่เราจะสร้างฟังก์ชัน นี่ ทำให้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการสร้างฟังก์ชันเนี่ยใน BYOB เราจะเรียกว่าการสร้างบล็อกใหม่นะครับทำได้โดยการไปที่คำสั่งหมวด variable เลื่อนลงไปด้านล่างสุดครับ จะมีปุ่มที่บอกว่า make a block ขึ้นมา เรากดเลยครับ ตั้งชื่อบล็อกครับ ผมก็จะบอกว่า ตรงนี้ก็ถ้าเป็นการกระทำนะครับ ก็ควรจะตั้งโดยใช้คำกริยาเนาะ เช่น draw shape นี่ ผมก็เลือกมันเป็น command นะครับ เป็นคำสั่งจริงๆมันมี 3 ชนิดนะครับ แต่ยังไม่ขอกล่าวถึงในที่นี้ แล้วตรงนี้ก็คือให้เราเลือกว่าจะให้มันไปโผล่ในหมวดไหน ซึ่งในนี้ก็น่าจะอยู่ในหมวดของ motion กดโอเคปุ๊บ มันจะมีหน้าต่างโผล่ขึ้นมานะครับ เรียกว่า block editor ก็ให้เราใส่คำสั่งที่เราต้องการให้บล็อกนี้ทำงานเข้าไปในนี้ ซึ่งในที่นี้ผมก็จะลากนะครับ เจ้าคำสั่งตัวนี้เข้ามาใส่เลย เรากดโอเคนะครับ เราไปดูในหมวด motion ครับ ด้านล่างสุดจะมีบล็อกใหม่เกิดขึ้นมาชื่อว่า draw shape ถ้าเกิดเรา draw shape มาใส่ตรงนี้เนี่ย คลิกให้ทำงานนะครับ มันก็จะทำงานเหมือนเดิมเป๊ะเลย เพราะว่าใน draw shape ก็คือคำสั่งเดิมของเรานั่นเอง ถ้าคลิกขวาแล้วกด edit มันก็จะเปิดขึ้นมาให้ดูว่าข้างในมีโค้ดอะไร ฉะนั้นนี่คือการสร้างฟังก์ชันหรือ procedure นั่นเอง นะครับโดยหลักการพื้นฐานนะครับที่สุดก็คือเป็นการยุบนะครับ เอาชุดคำสั่งเนี่ยให้มันเป็น ชื่อชื่อเดียว หรือใน BYOB ก็คือให้มันเข้าไปอยู่ในบล็อกนั่นเอง นะครับประโยชน์ในที่นี้ก็คือเราสามารถที่จะหยิบมาใช้ได้ง่าย แต่ว่าถ้าใช้แค่ครั้งเดียวเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเห็นประโยชน์ของมันเท่าไหร่นะครับ จึงตั้งโจทย์ไว้ว่าเราอยากจะวาดบล็อก 3 รูปด้วยกัน นะครับจากนั้นผมก็สามารถจะ duplicate ใช่ไหมครับ1รูป 2 รูป แล้วก็ 3 รูป แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือ ถ้าเรารันไปเนี่ยมันก็จะวาดสามเหลี่ยม 3 ครั้งนะครับทับที่เดิมด้วย เพราะว่าใน draw shape เราเนี่ยเรายังไม่มีวิธีการบอกมันนะครับผ่านทางฟังก์ชันของเราเนี่ยว่า จะให้มันวาดรูปทรงกี่เหลี่ยม เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะขอเพิ่มนะครับเข้าไปนิดนึง นะครับโดยการคลิกขวานะครับ edit เนาะ แล้วถ้าเอาเมาส์ไปที่ชื่อของมันนะครับ จะเห็นได้ว่ามีสัญลักษณ์บวกปรากฏขึ้นมาเยอะแยะเลย ตรงนี้คือจุดที่เราสามารถที่จะแก้ไขชื่อนะครับของบล็อกได้ นะครับ โดยการเพิ่มนะครับเข้าไปเนาะนั้นตอนนี้ผมจะขอเพิ่มส่วนท้ายเข้าไปนิดนึง มี 2 ส่วนให้เลือกนะครับ ว่าจะให้เป็นแค่ชื่อธรรมดา หรือว่าเป็น input name ครับ ในที่นี้ผมขอเป็น input name ชื่อว่าจำนวนด้านเนาะก็ ภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า sides ละกันว่าเอากี่ด้าน กดโอเคนะครับ จะเห็นได้ว่ามันเกิดเป็นบล็อกสีส้มขึ้นมา ตัวนี้สามารถที่จะ เอาไปใช้ในโปรแกรมเราได้ แล้วถ้าสังเกตนะครับบล็อก draw shape เนี่ยมันก็จะมีกล่องให้ใส่ค่าเพิ่มขึ้นมาด้วย นะตัวนี้จะคล้ายๆกับเรื่องตัวแปรนะครับ ตอนนี้ตัวแปรที่เราใช้ในการกำหนดจำนวนด้านเนี่ยมันอยู่ที่ตัวแปรชื่อ angle นะครับ ผมขออนุญาตเอาออกก่อนนะครับลบมันทิ้งไป แล้วเปลี่ยนมาใช้ sides นะครับ ผมลาก sides เข้าไปใส่แทนแบบนี้ นั้นคราวต่อไปเวลาผมเรียกใช้โปรแกรมเนี่ย ถ้าเกิดผมใส่ 3 เข้าไปตรงนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเลข 3 เนี่ยจะถูกส่งมาเป็นค่าของตัวแปร size นะครับฉะนั้น repeat ตรงนี้ก็จะเป็น repeat 3 นะครับ turn 360 หาร 3 นั่นเอง ลองใช้งานดู นะครับก็วาดสามเหลี่ยมได้ ผมกดตรงนี้เป็นเลข 4 ให้มันวาด มันก็ออกมาเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ โอเค นี่คือฟังก์ชันหรือ procedure ที่มีการรับค่า input ด้วย อันนี้ก็เริ่มเห็นประโยชน์ของมันมากขึ้นนะครับงั้นคราวนี้ถ้าเกิดผมอยากจะให้มันวาด สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยมนะครับ ผมก็แค่ duplicate มัน 3 ครั้ง แล้วแก้ตัวเลขพารามิเตอร์ตรงนี้นะครับ ให้ตรงตามที่ผมต้องการ 3 4 5 ลองให้มันทำงานดู ก็พบว่ายังมีปัญหาอยู่นิดหน่อยก็คือมันวาดทับกัน ไม่ได้วาดแยกออกไปอย่างที่ต้องการในตอนแรก นั้นเราก็ต้องมีการเพิ่มนิดนึงคือย้ายตำแหน่งใช่ไหมครับ ผมก็จะขอย้ายนะครับ อยู่ในโหมด motion เนี่ย ผมก็จะบอกว่า change x by นะคือเปลี่ยนค่า x ของมัน คือค่าตามแนวนอนเนี่ยเนาะ บอก change x by ผมขอใส่สัก 150 นะครับ change x by 150 คั่นกลางไว้แล้วลองรันดู เนาะเพราะฉะนั้นวาดสามเหลี่ยมขยับสี่เหลี่ยมขยับ โอเคออกมาแล้ว ก็เกือบจะได้แล้วนะครับ ขยับโอเคแล้วแต่ มันมีเส้นด้านล่างด้วย เพราะเวลาขยับมันมีปากกาใช่ไหมครับ ฉะนั้น ผมก็จะต้องบอกว่ายกปากกาก่อน ที่จะขยับ ก็คือต้องมี pen up ก่อนที่จะ change x นะครับ ก่อนที่จะขยับ แล้วก็ค่อย pen down อีกทีก่อนที่จะวาด แต่ทีเนี้ยถ้าผมจะมาใส่ตรงนี้แปลว่าผมต้องมาใส่ที่ตัว change x ครั้งที่ 2 ด้วยใช่ไหมครับ pen up pen down แบบนี้ นะซึ่งก็เริ่มทำให้โค้ดผมเนี่ยเริ่มที่จะยาว นะครับ นั้นผมก็ขอเปลี่ยนใหม่นะครับ โดยผมจะเปลี่ยน ย้ายเอา pen up pen down เนี่ยไปใส่ใน draw shape พวกนี้แทน นะครับ นั้นผมย้ายกลับมาเหมือนเดิมนะครับ เอา pen up pen down พวกนี้ออกให้หมดก่อน แล้วใน draw shape เนี่ยผมเข้าไปข้างในเนี่ยผมแก้ผมบอกว่า ก่อนจะวาดให้เอา pen down วาดเสร็จให้เป็น pen up เพราะฉะนั้นผมเอา pen up มาใส่ตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะวาด พอวาดเสร็จผมก็จะบอกว่าให้ไม่ใช่ต้องเป็น pen down ขออภัย นะ pen up ต้องอยู่ด้านล่าง ขยับก่อน pen down นะครับ ก่อนวาดแล้วก็ pen up อยู่ด้านท้ายนะครับ ก่อนที่จะจบ นั้นพอมันวาดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเอาปากกาขึ้นเอง นั้นจะเห็นได้ว่า คราวนี้พอผมให้มันรัน ก็ได้ภาพตามที่เราต้องการละเพราะว่าทุกครั้งที่มันวาดสามเหลี่ยมเสร็จปุ๊บมันยกปากกา เราวางอีกทีตอนวาดสี่เหลี่ยมแล้วยกอีก ข้อสังเกตในตอนนี้เป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของฟังก์ชันครับ ก็คือเราแก้ที่เดียวถูกไหมครับ เรามีการเรียกใช้ shape ในถึง 3 ครั้ง แต่ว่าผมเนี่ยเข้าไปแก้พฤติกรรมของมัน แค่ครั้งเดียว มีผลต่อการเรียกใช้ทุกครั้ง ถ้าเป็นแบบเดิมเนี่ยที่เรา draw shape นะครับ ถ้าเราเอาบล็อก repeat มาอยู่ข้างนอกนะผมก็ต้องเอา pen up pen down ไปใส่ในทุกๆบล็อก นะครับเหมือนกับคล้ายๆกับตัวอย่างเมื่อกี้ที่ทำให้ดู มันก็จะเป็นการเขียนโค้ดแบบที่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ ฉะนั้นหวังว่าตัวอย่างนี้คงจะโชว์ให้เห็นถึงประโยชน์นะครับของฟังก์ชัน procedure เนี่ยนะครับว่า 1 มันช่วยให้โค้ดเนี่ยสั้นลงกระทัดรัดลงนะครับ 2 ก็คือ เราสามารถที่จะเขียนโค้ดครั้งเดียวนะครับใช้ได้หลายที่ เนาะฉะนั้นเวลามีการแก้ไขก็แก้ที่เดียวนะครับ มันก็จะส่งผลต่อการใช้งานโค้ดนั้นในทุกส่วนของโปรแกรม โอเค ขอบคุณครับ